อย่างเช่นนะครับ อ่าผมจะลดไว้ก่อนนะครับ on switch นะครับ อ่าสังเกตได้ว่ามันจะขึ้น เป็นโมดูลนะครับ เป็นโมดูลเนาะ มันจะขึ้นโมดูลนะครับแต่หน้าจอไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า ไฟมาเลี้ยงจอตัวนี้ถ้าต่ำกว่าหกโวลต์จะไม่ขึ้นนะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้มันลดสุด ตัวนี้ก็หมุนซ้ายสุดนะครับจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเรามาปรับตัวนี้ช่วยนะครับ อ่ายังไม่ขึ้นนะครับ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็หมุนซ้ายสุดไว้ก่อน อ่าแต่ตัวนี้มันจะรับไฟได้ตั้งแต่หกโวลต์ถึง อ่าห้าสิบโวลต์นะครับตัวนี้นะครับห้าสิบโวลต์เนาะ เพราะว่าโวลต์มันมาน้อยแต่ไฟเลี้ยงหน้าจอมันยังขึ้นอยู่ อ่าหลังจากนั้นเราก็ ปรับโวลต์ขึ้นไปครับ อ่าสังเกตได้ว่าโวลต์ขึ้นนะครับหกโวลต์นะครับ หกโวลต์ถึงจะมีไฟเลี้ยงช่วยนะครับ อ่าแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆครับ อย่างเช่นโดยประมาณนะครับ อ่าอย่างเช่นประมาณเนาะสิบสี่โวลต์นะครับโดยประมาณนิดๆเนาะ อย่างเช่นมันอยู่สิบสี่โวลต์นะครับเราต้องการอัพขึ้นไปอีกโดยที่ไม่ปรับตัวนี้นะครับแล้วก็มาช่วยตัวนี้เป็น selector นะครับ มันก็จะเป็นสิบห้าโวลต์นะครับ เพิ่มช่วยอีกครับ ก็จะเป็นสิบหกโวลต์ครับ อ่าถ้าเราต้องการนะครับหมุนซ้ายสุดก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการอัพโวลต์นะครับเราก็ตั้ง range ไว้ที่สิบห้าโวลต์นะครับปรับขึ้นไปก่อน สิบห้าหรือสิบหกโวลต์นะครับ ค่อยๆปรับนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ทดรอบนะครับเป็นแบบ วี อาร์ ธรรมดาสิบเจ็ดโวลต์นะครับ อ่าให้ดูก่อนสิบเจ็ดโวลต์เนาะแล้วก็มาปรับตัวนี้ช่วยนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นสิบเก้าโวลต์นะครับ เพิ่มอีกครับคลิกหนึ่งก็เป็นยี่สิบสองโวลต์นะครับ หรือเราจะลดตัวนี้ก็ได้นะครับ ลดช่วยก็ได้ หรือเราตั้งตัวนี้ไว้แล้วแล้วก็นะครับ อ่าแล้วเราก็มาลดตัวนี้เอา อ่าครับ ก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังไม่มีการโหลดนะครับ อ่า ถ้ามีการโหลดกระแสเนี่ยโวลต์จะ มันจะลงไวนะครับ ส่วนหน้าจอตัวนี้มันจะเป็นการย้อนแสงนะครับ มันจะมองไม่เห็นถ้ามองตาเปล่าจะเห็นนะครับเป็นเอานะครับ เป็นเอาแล้วก็ศูนย์ สิบห้าแล้วก็ศูนย์ สิบห้าก็คือด้านบน ผมตั้งไว้ที่ สิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับด้านล่างก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมองไม่เห็นนะครับ ก็นะครับพอเปิดไฟช่วยนะครับก็จะมองเห็นนะครับ นะครับ สังเกตได้ว่านะครับตัวนี้ผมเลือกของโยกขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นของ จอโมดูลนะครับอ่าเห็นสังเกตได้ไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบนะครับ ผมจะลดและเพิ่มให้ดูนะครับลดเปอร์เซ็นต์นะครับ ลดเปอร์เซ็นต์ลงเรื่อยๆนะครับ สังเกตไฟตัวนี้นะครับ ดับนะครับมันจะดับนะครับก็ก็คือจะไม่มีการปล่อยสัญญาณหรือปล่อยไฟออกมานะครับ ส่วนตัวนี้เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับอยู่ที่เรานะครับส่วนของใช้โมดูลนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวนี้จะไม่มีการปรับกระแสนะครับของโมดูลเนาะเราต้องอาศัยปรับที่โวลต์นะครับ อย่างเช่นเราชาร์จอยู่ที่นะครับ สิบเจ็ดโวลต์สิบสี่โวลต์นะครับ ก็คือเราจะล็อกไว้ที่สิบสี่โวลต์นะครับอย่างเดียวกระแสเท่าไหร่ช่างมันนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ด้วย อ่าอย่างเช่นเราตั้งไว้ที่สิบสามโวลต์ก่อนนะครับชีพแบตอ่าแล้วแล้วค่อยปรับโวลต์ขึ้นนะครับ ปรับโวลต์ขึ้นไปที่หลักๆก็คือสิบสี่โวลต์ก่อนแล้วเราก็มาปรับ เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ สังเกตได้ว่ากระพริบนะครับเริ่มกระพริบนะครับ ความถี่นะครับอันนี้ปรับเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก่อน อ่าความถี่สิบห้า เฮิรตซ์ เปอร์เซ็นต์สิบหกนะครับถ้าเราเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะถี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยิงความถี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่ากดไปเรื่อยๆครับสังเกตหลอดไฟนะครับ อย่างเช่นเราตั้งไว้ที่สามสิบห้านะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็ใช้อยู่ที่ความถี่ขึ้นไปก็เป็นที่ ปรับขึ้นไป ยี่สิบนะครับ เป็นสามสิบนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าความถี่เริ่มสูงนะครับ ส่วนด้านปรับความถี่เนี่ยอยู่ที่เราต้องการที่ชอบนะครับความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนเป็นหลักๆเนาะ ผมก็จะมาลดโวลต์ลงมานิดหนึ่งนะครับ อ่า สิบสี่ สิบห้าโวลต์นะครับ ก็จะมาปรับความถี่ให้ดูก่อนว่ามันได้เท่าไหร่นะครับก็ปรับแช่นะครับกดแช่ก็ได้นะครับมันก็จะวิ่งขึ้นนะครับ สามร้อย ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ หนึ่ง สอง เค สาม เค นะครับ สี่ เค ครับ ไปเรื่อยๆครับ สังเกตได้ว่านะครับ สังเกตได้ว่าขึ้นมานะครับ แปดสิบสาม นะครับ แปดสิบสาม เค เนี่ย มันจะดับนะครับ อ่า มันจะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราต้องการให้มันสว่างนะครับ เราก็ต้อง ถอย ตรงนี้ลงมาก่อน หรือนะครับ หรือเราต้องปรับเปอร์เซ็นต์ช่วยนะครับ ก็คือปรับเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป อ่า สว่างขึ้นแล้วครับ ก็จะมานะครับ ถ้ามีการคีบแบบเนี้ยแอมก็จะโชว์นะครับ ก็คือปรับขึ้นไป อ่า อย่างเช่น ตั้งไว้ที่ อ่า มันขึ้นมาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เราต้องถอยลงนะครับ อ่า หลักๆก็อยู่สูง สูงสุดก็อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านั้นนะครับ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ อ่า ก็ถอยลงมาให้ดูก่อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ เราใช้ความถี่ที่สูงขึ้นได้นะครับ ก็คือปรับขึ้นไปครับ อ่า นะครับ ก็จะเป็นร้อย ร้อยห้าสิบ เค นะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เค อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องช่วยนะครับ เพราะว่า เค สูงนะครับ เราต้องปรับเปอร์เซ็นต์ช่วยนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ ตัวนี้มันจะหรี่อยู่นะครับ ไม่ค่อยสว่าง ก็คือความถี่เปอร์เซ็นต์ออกมาน้อย เราต้องช่วยนะครับ ก็คือไปที่ เก้าสิบห้า ครับ ไปที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มสว่างนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆหลักๆแล้วเนี่ย เราไม่ใช้ถึงขนาดนี้นะครับ